สวัสดีครับ นี้ครับกลุ่มนอสอนครับกลุ่มผมเป็นโมจิแคนตาลูปไข่เค็มครับจากบริษัท โมจิแงะจำกัดครับผมสมาชิกก็มีทั้งหมดเจ็ดคนครับ คนแรกครับมัทธิวช้างพินิจครับ คนที่สองครับธนภัทรบุตรดีครับผม คนที่สามครับชัยภัทรยอดนิลครับ คนที่สี่ครับณัฐพลสนพิทักษ์ คนที่ห้าตติยพร อุ่ยสันติศักดิ์ครับ คนที่หกครับชลิตาเอี่ยมสุข คนที่เจ็ดครับวิลาวันทองรอดครับ ครับผมชื่อผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็คือโมจิแคนตาลูปไข่เค็มครับ วิสัยทัศน์ครับสะอาดสะดวกอร่อย มั่นใจโมจิแงะครับ ภารกิจครับอิ่มอร่อยเพื่อสุขภาพบริการด้วยใจ วัตถุประสงค์ของการทางการตลาดของเรานะครับข้อที่หนึ่งเลย เพื่อให้ผู้บริโภคได้ลิ้มลองโมจิรสชาติใหม่ครับ สองครับทำให้ ของประจำจังหวัดนครสวรรค์มีชื่อเสียงมากขึ้น สามเป็นทางเลือกใหม่ให้กับลูกค้าที่บริโภค ที่รักสุขภาพครับผม ตัดได้
สวัสดีครับ ผมมัทธิวชันนี้ครับผมก็จะมาในหัวข้อ เอส ที พี Marketing นะครับ หัวข้อนี้นะฮะแบ่งตามหลักประชากรศาสตร์ครับผม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีคนใช้ Facebook และโซเชียลเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งมีตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีถึง สามสิบ ปีนะครับ เป็นทั้งชายและหญิงนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยการขายสินค้าทางออนไลน์ก็จะเป็นที่นิยมอย่างมากในสังคมปัจจุบันนะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่อาชีพนักเรียนนักศึกษาไปถึงวัยทำงานมีเงินเดือนตั้งแต่ เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งในปัจจุบันสังคมออนไลน์เนี่ยเป็นที่รู้จักกันแบบกว้างขวางในยุคปัจจุบันนะครับ โอกาสที่จะเปิดร้านการขายแบบไม่มีหน้าร้านเนี่ยก็จะสะดวกสบายและก็ง่ายต่อการสั่งสินค้าออนไลน์มากขึ้นครับ การวิเคราะห์ เอส ที พี นะครับ หนึ่งเลยเนี่ยประเมินสถานการณ์ตลาดโดยพิจารณาขนาดของตลาดครับ ความยากง่าย การเข้าตลาดจำนวนคู่แข่งในตลาดของเรานะครับ และความรุนแรงทางการแข่งขันในตลาดผู้นำตลาดคือใคร เราต้องรู้จักก่อนว่าคู่แข่งขันของบริษัทเราคือใครนะครับ เราจะต้องพัฒนาบริษัทเรา ให้เหนือกว่าบริษัทอื่นครับ สอง เลือกเป้าหมายโดยการเลือกตลาดต้องมีความสัมพันธ์กับผลิตภัณฑ์ โดยเลือก ตลาดมีดังนี้ก็คือ เราเลือกตลาดโดยมีการใส่ใจสุขภาพเข้าไปนะฮะ ตลาดของเราก็จะมี กลุ่มวัยรุ่นที่สนใจสุขภาพ อย่างเช่นคอลลาเจนหรือว่าไฟเบอร์อะไรประมาณนี้นะครับ สองจุดหนึ่ง นะฮะ มุ่งตลาดเฉพาะส่วนผลิตภัณฑ์เดียว โดยมีสินค้าหรือบริการเพียง อย่างเดียวเพื่อตอบสนองกลุ่มเป้าหมาย ต่อไปนะครับกลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาด Marketing Mix สี่ พี นั่นเองฮะ เรามาดูหัวข้อแรกครับผลิตภัณฑ์ของเราหรือ Product นะครับผลิตภัณฑ์ของเราคือโมจิแคนตาลูปไข่เค็มเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจัดทำขึ้นมาเพื่อเน้นความแปลกใหม่เอาใจผู้บริโภคชอบรับประทานแคนตาลูปและมีไส้เป็นไข่เค็มซึ่งวัตถุดิบทั้งสองอย่างนี้สามารถหาได้ในท้องถิ่นของเราเองนะครับโมจินะครับจัดเป็นอันดับแรกทาง ของเรานะจึงมีไอเดียที่จะทำเป็นโมจิแคนตาลูปไข่เค็มขึ้นมาเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้าที่ต้องการความแปลกใหม่และทันสมัยครับผม สองนะครับในเรื่องราคาส่วนเรื่องราคานั้นนะฮะสินค้าเราเน้นไปทางของฝากจึงมีราคาไม่แพงมากนักนะครับเราจำหน่ายเพียงกล่องละสามสิบห้าบาทสามกล่องหนึ่งร้อยบาทนั่นเองฮะส่วนในเรื่องของค่าจัดส่งทางเราจะคิดตามอัตราตามเกิด ที่เกิดขึ้นจริงนะฮะซึ่งเป็นราคาที่ลูกค้าสามารถซื้อทานได้ในทุกระดับครับผม ต่อไปสถานที่จำหน่ายนะครับในเรื่องของการจำหน่ายนั้นธุรกิจเราเป็นธุรกิจแบบไม่มีหน้าร้านครับทางการตลาดจำหน่ายจะเป็นเน้นรูปแบบการขายแบบออนไลน์ซึ่งมีเว็บไซต์ของร้านเราเองและอีกหนึ่งช่องทางคือ แฟนเพจ Facebook ครับเมื่อลูกค้ามีการสั่งสินค้านั้นเราจะส่งบริการไปรษณีย์ครับผม ต่อไปนะครับการส่งเสริมการขายโปรโมชั่นของเรานะครับในการทำธุรกิจแบบไม่มีหน้าร้านนั้นสิ่งสำคัญคือการทำให้ลูกให้ลูกค้า กลับมาใช้บริการของเราอีกนะฮะดังนั้นเราจึงทำโปรโมชั่นเกี่ยวกับการจัดส่งในช่วงเปิดตัวสินค้าหนึ่งสัปดาห์แรกครับ ทางเราไม่คิดค่าจัดส่งสินค้า นะฮะทางเราจะขอรับผิดชอบค่าจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าเองครับผมส่วนหลังจากนั้นก็ใช้โปรโมชั่นสั่งซื้อสินค้าและยอดสั่งซื้อตามที่เรากำหนด ลูกค้าจะได้สิทธิพิเศษฟรีในเครื่องในเรื่องของการจัดส่งนั่นเองนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตามความเหมาะสมของธุรกิจครับผม ข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับมุ่งการตลาดเฉพาะใช้ผลิตภัณฑ์เดียวโดยมีสินค้าและบริการเพียงอย่างเดียวเพื่อตอบสนองกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเพียงอย่างเดียวนะครับการดำเนินธุรกิจในการตลาดเฉพาะส่วนจะใช้ต้นทุนต่ำแต่มีความเสี่ยงสูงด้วยเช่นกันคือ ต่อไปนะครับมุ่งการตลาดหลายส่วนโดยใช้ หลายผลิตภัณฑ์ธุรกิจมีสินค้าและบริการหลากหลายที่สามารถตอบสนองให้กลุ่มผู้หมายลูกค้าแต่ละกลุ่มโดยแต่ละตลาดจะมีความต้องการที่ต่างกันครับดังนั้นกลยุทธ์ที่ใช้ต้องมีหลากหลายกลยุทธ์เพื่อสอดคล้องกับ แต่ละกลุ่มเป้าหมายของธุรกิจเรานะครับต่อไปมุ่งการตลาดหลายส่วนโดยใช้ผลิตภัณฑ์เดียวอาศัยจุดเด่นหรือความเชี่ยวชาญในผลิตภัณฑ์ชิ้นเดียวแต่กระจายผลิตภัณฑ์ไปยังหลายๆตลาดอย่างไรก็ตามกลุ่มกลยุทธ์ในการดำเนิน การก็ต้องย่อมเปลี่ยนไปตามกลุ่มลูกค้าด้วยเช่นกันครับ ต่อไปนะครับ มุ่งการตลาดส่วนเดียวโดยใช้ผลิตภัณฑ์หลายชนิด เราเจาะตลาดกลุ่มเป้าหมาย เพียงตลาดเดียวโดยศึกษาความต้องการ ของตลาดนั้นและนำสินค้าหรือบริการตอบสนองความต้องการนั้นๆครับผม ต่อไปนะครับ มุ่งตลาดรวมเป็นการขยายสินค้าหรือบริการหลายประเภทให้กับกลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่ม ซึ่งผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าอุปโภคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ที่ไม่เฉพาะเจาะจงกับลูกค้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ต้องใช้เงินทุนจำนวนมากนะฮะในการจัดการและทำการ
สวัสดีค่ะนางสาวชลิตานะคะ การวิเคราะห์สถานการณ์ทางการตลาดนะคะ หรือการวิเคราะห์ SWOT นะคะ จุดแข็งของโมจิไส้ไข่เอ้ยแคนตาลูปไส้ไข่เค็มของเรานะคะ คือวัตถุดิบหาได้ง่ายเป็นผลไม้ของประจำจังหวัด และไข่เค็มก็เป็นของฝากประจำจังหวัดนครสวรรค์นะคะ และเราก็เจาะกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มคนรักสุขภาพนะคะ การทำโฆษณาเพื่อให้ผลิตภัณฑ์เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะคะ การสั่งซื้อออนไลน์ทำให้ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนจุดอ่อนนะคะ ผลิตภัณฑ์ยังไม่เป็นที่รู้จักของตลาด ต้องใช้เวลาในการจัดระบบงานนะคะ การวางแผนงาน มีจำนวนเงินลงทุนเยอะพอสมควรนะคะ ส่วนโอกาสมีลักษณะที่แตกต่างจากโมจิทั่วไปคือ คิดค้นรสชาติมาขึ้นมาใหม่ คือเป็นแคนตาลูปไส้ไข่เค็มนะคะ เหมาะสำหรับเป็นของฝากในทุกๆเทศกาล การโฆษณาผ่านโซเชียลทำให้มีคนรู้จักสินค้าของเรามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนอุปสรรคมีคู่แข่งทางธุรกิจเป็นจำนวนมาก ในบางฤดูกาลที่ไม่ใช่ฤดูกาลของแคนตาลูปนะคะ เราก็จะหาซื้อได้ง่าย แต่ถ้าหาซื้อได้พอเราหาซื้อได้ก็คือจะมีราคาที่สูงเพิ่มขึ้นนะคะ
สาม
ส่วนฐานข้อมูลนะคะ วิธีการหาลูกค้าใหม่ๆที่แนะนำไปอาจสามารถกระตุ้นไอเดียการหาลูกค้าใหม่ได้ แต่ทั้งนี้ไม่ว่าจะเลือกใช้วิธีใดก็ตาม เราควรกำหนดระยะกำหนดระยะเวลาประเมินผลไว้ด้วย และหากมันไม่ได้ช่วยให้เราหาลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นได้ก็ควรปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงวิธีการเพื่อไม่ให้เปลืองงบประมาณ และมองหาวิธีใหม่ๆ ช่วยเสริมทันที อย่าปล่อยให้โอกาสในการขยายตลาดหลุดลอยไปโดยไม่ทำอะไร สิ่งที่ผู้ประกอบการทุกคนควรยึดถือ เป็นคติประจำใจก็คือต้องทำให้ลูกค้าทั้งรายใหม่และรายเก่าประทับใจในระยะยาว โดยการให้ความใส่ใจลูกค้าเท่านั้น และต้องรู้สึกว่าปัญหาของลูกค้าคือปัญหาของเราเอง และเร่งแก้ทันที เพราะไม่อยากให้ ลูกค้าใหม่รวมถึงลูกค้าเก่าอาจกลายเป็นลูกค้าใหม่ของคู่แข่งของเราก็ได้ ระบบการจำหน่ายสินค้าแบบออนไลน์ เข้าไปในเว็บไซต์ก็จะทำให้ลูกค้าเก่าสามารถสั่งซื้อสินค้าได้สะดวกขึ้น ทั้งยังสามารถดึงดูดลูกค้าใหม่ที่เป็นกลุ่มชอบซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้อีกด้วยค่ะ
ต่อไปนะครับกลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาด Marketing Mix สี่ พี นั่นเองฮะ เรามาดูหัวข้อแรกครับ ผลิตภัณฑ์ของเราหรือ Product นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราคือโมจิแคนตาลูปไข่เค็มเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจัดทำขึ้นมาเพื่อเน้นความแปลกใหม่ เอาใจผู้บริโภคชอบรับประทานแคนตาลูปและมี ไส้เป็นไข่เค็ม ซึ่งวัตถุดิบทั้งสองอย่างนี้สามารถหาได้ในท้องถิ่นของเราเองนะครับ โมจินะครับจัดเป็นอันดับแรกทาง ของเรานะฮะจึงมีไอเดียที่จะทำเป็นโมจิแคนตาลูปไข่เค็มขึ้นมา เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้าที่ต้องการความแปลกใหม่และทันสมัยครับผม สองนะครับในเรื่องราคา ส่วนเรื่องราคานั้นนะฮะสินค้าเราเน้นไปทางของฝากจึงมีราคาไม่แพงมากนักนะครับ เราจำหน่ายเพียงกล่องละ สามสิบห้า บาท สาม กล่อง หนึ่งร้อย บาทนั่นเองฮะ ส่วนในเรื่องของค่าจัดส่งทางเราจะคิดตามอัตราตามเกิด ที่เกิดขึ้นจริงนะฮะ ซึ่งเป็นราคาที่ลูกค้าสามารถซื้อทานได้ในทุกระดับครับผม ต่อไปสถานที่จำหน่ายนะครับ ในเรื่องของการจำหน่ายนั้นธุรกิจเราเป็นธุรกิจแบบไม่มีหน้าร้านครับ ทางการตลาดจำหน่ายจะเป็นเน้นรูปแบบการขายแบบออนไลน์ ซึ่งมีเว็บไซต์ของร้านเราเองและอีกหนึ่งช่องทางคือ แฟนเพจ Facebook ครับ เมื่อลูกค้ามีการสั่งสินค้านั้นเราจะส่งบริการไปรษณีย์ครับผม ต่อไปนะครับการส่งเสริมการขายโปรโมชั่นของเรานะครับ ในการทำธุรกิจแบบไม่มีหน้าร้านนั้น สิ่งสำคัญคือการทำให้ลูกให้ลูกค้า กลับมาใช้บริการของเราอีกนะฮะดังนั้นเราจึงทำโปรโมชั่นเกี่ยวกับการจัดส่งในช่วงเปิดตัวสินค้าหนึ่งถึงสามเดือนแรกครับ ทางเราไม่คิดค่าจัดส่งสินค้า นะฮะทางเราจะขอรับผิดชอบค่าจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าเองครับผม ส่วนหลังจากนั้นก็ใช้โปรโมชั่นสั่งซื้อสินค้าและยอดสั่งซื้อตามที่เรากำหนด ลูกค้าจะได้สิทธิพิเศษฟรีในเครื่องในเรื่องของการจัดส่งนั่นเองนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตามความเหมาะสมของธุรกิจครับผม
เครื่องมือการตลาดนะคะ online marketing การทำการตลาดในสื่อออนไลน์มีวัตถุประสงค์ทำให้สินค้าที่ต้องการขายเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น โดยใช้วิธีการสร้างเพจโฆษณาเว็บไซต์ โฆษณาขายสินค้าที่จะนำสินค้าของเราไปเผยแพร่ตามสื่อออนไลน์ เพื่อให้ผู้อื่นได้เข้าถึงเกิดความสนใจ จนเข้ามาใช้บริการสั่งซื้อสินค้าในการตลาดออนไลน์ของเรา ซึ่งการตลาด ออนไลน์ของเราก็คือจะมีการ search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อทำเพื่อเป็นการทำให้สินค้าของเราติดอันดับในการค้นหาในอันดับแรกๆของอินเทอร์เน็ตนะคะ การทำการตลาดที่ทำผ่านอีเมล เพื่อส่งข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆ ถึงลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย เป็นการตลาดที่ต้นทุนต่ำที่สุด เมื่อเปรียบเทียบการตลาดในรูปแบบอื่นๆ และการทำการตลาดที่ทำผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ก็คือ Facebook Twitter Instagram และ ไลน์ นะคะ วันนี้ดิฉันขอจบการ present งานเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ